สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับที่จะมาสอนหาเงินฟรีมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะครับด้วยการทำภารกิจไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอป การเล่นเกม การทำแบบสอบถาม อะไรพวกนี้แล้วก็การดูวิดีโอนะครับก็มันก็ครอบคลุมนะครับทั้งหลายๆกิจกรรมให้เราทำนะผมหลายๆงานให้เราทำนะอยู่ภายใต้แอปเดียวนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือเป็นเกมนะครับที่เรานะครับเล่นไปแล้วก็จะสามารถที่จะแลกเป็นเหรียญได้นะครับ เหมือนอันนี้คือให้เราโหลดแอปนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่านะครับให้เรา play now ก็คือเล่นไปประมาณ 1 นาทีก็รับไป5 point นะครับ ก็คือเขาจะให้คะแนนตามระยะเวลาที่เราเล่นนะครับ เกม Fishing อันนี้นะครับก็เหมือนกันเนาะเล่นไป 1 นาทีก็รับไป 6 คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็ Dream War ก็เหมือนกันนะครับ ก็เล่นไป 1 นาทีก็รับไป 6 คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ New Game Play นะครับก็อันนี้คือเล่นไป 1 นาทีก็รับไป 4 คะแนนนะครับ แล้วก็อันนี้คือ Tops Online นะครับก็เล่นไป 1 นาทีก็รับไป 4 คะแนน เกมนี้ก็เล่นไป 1 นาทีก็รับไป 2 คะแนนนะวิธีการเล่นก็คือให้เรากดที่คำว่า Play Now นะครับ ระบบก็จะพาไปที่หน้าของการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จนะครับ แล้วก็เล่นเลยนะครับ เมื่อเราเล่นไปนะครับ ผมระบบก็จะนับนะครับว่าเรานั้นเล่นไปกี่นาทีนะครับ ถ้าเล่นไปถึง1นาทีแล้ว ระบบก็จะโอนคะแนนให้กับเรามา 2 คะแนนด้วยกันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอปที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย มีชื่อว่าแอป Lootup นั่นเองนะครับ ผมนะเป็นแอปเกี่ยวกับการ ทำแบบสำรวจนะครับ แล้วก็เล่นเกมนะครับ แล้วก็ ดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Lootup นะครับ สามารถที่จะทำได้ทั้งในส่วนของมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ผมนะแอปนี้นะครับก็มาดูเกี่ยวกับแอปนี้นะ นี่ทุกคนนะ เกี่ยวกับแอปนี้ก็คือนะเป็นในส่วนของการทำกิจกรรมนะครับทำกิจกรรมเนาะทำภารกิจประจำวันง่าย ๆ ให้สำเร็จนะครับ จะมีในส่วนของบัตรเงินสดให้กับเรานะครับ แล้วก็มีบัตรของขวัญแล้วก็สกุลเงินดิจิทัลนะครับ ได้จากการที่เรานั่นดูวิดีโอเล่นเกมทำแบบสำรวจแล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกมากมายเนาะแล้วก็ในส่วนของแอปนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดมากี่วันกี่ปีกี่เดือนแล้วเราก็มาดูกันนะครับโอ้โหรายละเอียดเยอะมากเนาะเรามาดูได้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของแอปนี้นะครับ แอปนี้นะครับผมนะเปิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 1564 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมนำพวกนี้นะพวกนี้ทุกคนนะวันนี้วันที่ 24 เนาะพวกนี้วันที่ 25 นะครับ ครบ 1 ปีพอดีนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ใจดีมาตลอดเนาะมีพี่นะครับผมนะพี่ท่านหนึ่งนะครับผมเล่นแอปนี้เขาได้ทำรายได้นะผมเยอะมากเนาะแต่ว่าถอนเข้าบัญชีของ paypal นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้เนาะถอนเข้า paypal จะแลกเป็นบัตร gift card ก็ได้ หรือจะถอนเป็นในส่วนของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะมาเปิดแอปใหม่นะครับ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน 5 เมนูหลักๆเนาะเมนู Earn ก็คือเมนูของการสร้างรายได้นะครับ มันจะมีการที่เราทำอะไรบ้างนะครับ เราก็ดูนะ อันนี้คือเกี่ยวกับการ spin wheel นะครับ <coughs> เกี่ยวกับการหมุน spin นะครับนี่ก็หมุน spin ไปกด start ไปปั๊บมันก็จะหมุนไปเนาะเดี๋ยวผมจะทำการแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับเราก็กด spin ไปนะมันก็จะ spin ไป ซึ่งเราสามารถ spin ได้ 1 ครั้งเองนะครับได้มาอยู่ที่ 10 point นะครับก็กดว่า go to back นะครับpoint ก็จะถูกสะสมไปนะแล้วก็มากดได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไป 24 ชั่วโมงนะครับไปดูในส่วนของวิธีที่ 2 นะครับ อันนี้ก็คือ Startup Guide นะ Startup Guide นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการสอนนะ guideline หรือเปล่าประมาณนั้นแหละเนาะ แล้วก็ Lootup Contest อันนี้เกี่ยวกับการแข่งขันเนาะ การแข่งขันนะ มันจะมีการแข่งขันอะไรบ้างนะ อันนี้คือรางวัลประจำ total นะ อันนี้คือประจำเดือนนะครับ ก็คือคนที่น่าจะทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เขาจะแจกอยู่ที่ 1 ล้าน point นะครับ ตรงนี้เนาะ โอ้โห เยอะมากทุกคนนะ อันนี้อันดับที่ 1 นะ ก็จะได้อยู่ที่ 100,000 point นะ เงินรางวัลรวมอยู่ที่คะแนนรวมอยู่ที่นะครับ1ล้าน point นะ ซึ่งอันดับ 1 ก็ 100,000 point อันดับ 2 75,000 point ที่เขาจะแจกให้เรานะครับ ตรงนี้นะ ก็เยอะมากทุกคนนะ เพราะว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดหน้า100,000 point นะครับ 100,000 point เท่ากับอยู่ที่ 100 ดอลลาร์นะครับ 100 ดอลลาร์ประมาณ 3,400 กว่าบาททุกคนนะ ก็ถือว่าเยอะมากที่เขาแจกให้นะครับ เพราะว่าเราก็เล่นปกติอยู่แล้วในการสะสมคะแนนเนาะ ยิ่งเราสะสมคะแนนให้ได้เยอะแล้วก็ติดอันดับหนึ่งนะ ก็โอ้โห ดีมากเลย แล้วก็เขาจะแจกไว้ประมาณ 20 กว่าคนหรือเปล่าตรงนี้นะครับ น่าจะมีอีกหรือเปล่า เราดูแป๊บหนึ่งนะครับ ดูแป๊บหนึ่งอ่ะเขาแจกโอ้ มีอีกทุกคนนะเขาแจกเยอะทุกคนนะ แสดงว่าติดอันดับ 30 ก็ยังได้คะแนนอยู่นะ ได้รางวัลอยู่นะครับ หรือว่าเขาแจก 100 อันดับแรกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่านะครับ เขาเขียนไหมไม่ได้เขียนนะว่าเขาแจกกี่คนนะ แต่ก็ถือว่าเยอะมาก อันนี้50นะ ติดอันดับ 50 ก็ยังได้คะแนนอยู่เลยทุกคนนะ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของ weekly นะ weekly ก็คือในส่วนของรายสัปดาห์นะครับ รายสัปดาห์ก็มีนะ ตรงนี้เขาแจกเหมือนกันนะครับ แล้วก็รายสัปดาห์คือคะแนนรวมอยู่ที่ 100,000เนาะ แล้วก็คะแนนเกี่ยวกับ referral นะคือการแนะนำเพื่อนหรือการโปรโมทแอปนะครับเขาก็ให้เหมือนกันนะสำหรับคนที่สามารถแนะนำเพื่อนได้นะครับ แล้วก็อันดับ 1 ก็อยู่ที่ 300,000 point นะครับ อันดับ 2 ก็ 250,000 point ก็ถือว่าเยอะมากนะครับผมนะ มาดูวิธีการหารายได้กันต่อทุกคนนะ การหารายได้กันต่อก็คือมาดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีใน2 giveaway นะครับแล้วก็ Refer คือการแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็รีวิว Lootup นั่นเองนะครับ อันนี้คือแบบสอบถามนะครับที่เราสามารถทำได้นะครับ ในส่วนของ Survey Just for You นะครับก็คือเป็นการทำแบบสอบถามนะครับ ก็จะมี High Paid อันนี้คือเป็นในส่วนของการจ่ายเงินที่เยอะนะครับ เขาเขียนว่า high เนาะถ้าเราสังเกตว่า HIGH คือ high สูงก็คือว่าเป็นการจ่ายคะแนนที่ให้เรานั้นเยอะมากทุกคนนะ แล้วก็มันก็จะค่อยๆนะครับน้อยลงนั่นเองทุกคนนะ แล้วก็มาดูนะครับในส่วนนี้ก็ถ้าเราเลือกทำเราก็กดเข้าไปปั๊บเลย แล้วก็ระบบก็จะลิงก์ไปนะครับที่หน้าของ Survey นะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างเนาะผมขอไม่เปิดแล้วกันนะเพราะมันเป็นข้อมูลที่ทางแอปนะครับเขา ต้องการนะครับที่จะปกปิดไว้นะไม่อยากเผยแพร่คือเขาจะให้เรากับเขาคนที่ทำแบบสำรวจกับเขาเองที่สามารถจะรู้ได้นะครับ ตรงนี้เนาะอันนี้คือเป็นงานของการทำแบบสำรวจนะครับ ส่วนข้างล่างนี่คืองาน watch video คือการรับชมวิดีโอนะครับ ก็จะมีหลายค่ายด้วยกันเนาะเราก็ดูตรงนี้ได้นะมันจะมีหลายค่ายshow all แล้วกันเนาะ กด show all ไปนะมันจะมีให้เราเลือกนะครับส่วนใหญ่ๆนะส่วนใหญ่เขาก็จะดูผ่าน เว็บไซต์ hideout.tv นะครับผมนะซึ่งเราก็ต้องไปทำการสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ของ Hideout ก่อนนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว เราก็มารับชมวิดีโอผ่านแอปนี้นะครับ การรับชมวิดีโอผ่านแอปนี้หมายถึงว่าเราเข้าแอปนี้แล้วก็มากด start earning นะครับ เราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานะครับตรงนี้เนาะ ก็มันก็จะแลกคะแนนแปลงคะแนนมาเข้าในส่วนของบัญชีนี้นะครับอันนี้คือฝั่งของการรับชมวิดีโอนะใครชอบฟังวิดีโอก็ใครชอบฝั่งการดูวิดีโอก็ดูมาดูในส่วนของช่องทางนี้ได้นะครับ ก็จะได้รับเงินด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของ complete offer ก็คือเป็นในส่วน offer ต่างๆ อย่างเช่นนะเขาให้เราไปทำการโหลดแอปพลิเคชันนะหรือทำการเล่นทำแบบสอบถามหรือตอบคำถามเนาะเหมือนอันนี้ Easy Math นะอ่ะกดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ เขาว่าให้เรานะครับไปทำการเล่นนะแอปนี้คือดาวน์โหลดนะ no sign up or download to play นะครับ กดเข้าไปปั๊บเลยนะครับ ก็คือว่าอันนี้คือไม่ต้องดาวน์โหลดหรือเปล่า เมื่อกี้เขาว่า no sign up ก็คือไม่ต้องสมัครแล้วก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นว่า video biz อ่ะแล้วก็กด next ไปแล้วก็ทำทุกขั้นตอนที่เขาให้เราทำเนาะ อันนี้คือในส่วนของการตอบคำถามนะผมนะ ซึ่งเราไม่ต้องโหลดแอปเนาะ เราเพียงแค่นะไปแก้ปัญหาให้เขานะครับ easy math problem นะครับก็คืออย่างเช่น2บวก3เป็น5นะเราก็ไปตอบคำถามให้กับเขานะครับผมนะ ก็อันนี้คือในส่วนของสายของการทำ offer นะครับในส่วนของ mobile app mobile app ก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็เราก็เลือกนะแอปพลิเคชันที่เราสนใจจะดาวน์โหลดนะ แล้วก็โหลดนะครับเล่นได้เลยนะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันอันนี้ Lazada นะกดเข้าไปเขาก็จะให้เรานะ ซึ่งนะมีคนทำไปแล้วอยู่ที่ 4 คนนะ แล้วก็ได้รับประมาณ 250 แต้มด้วยกันตรงนี้ที่เขาจะให้เรามานะครับผมนะ อันนี้ก็ประมาณนี้ในส่วนของการโหลดแอป แล้วก็ได้เงินผ่าน mobile app นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดอันนี้เลยนะครับโอเค แล้วก็ต่อมาคือเป็นสายในส่วนของการ sign up offer ก็คือเป็นส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับ sign up คือสมัครสมาชิกนั่นเองทุกคนนะ แล้วก็ไปสมัครสมาชิกนะทุกช่องที่ ทุกๆทางที่เขาให้เราทำมาตรงนี้นะครับโอเค อันเมื่อกี้งาน sign up เนาะงานสมัครสมาชิกอันนี้ free offer ก็คือเป็นงาน ฟรีในส่วนการทำงานให้กับเขานะครับอันนี้คือ Shop and Earn Cashback นะครับก็คือเป็นการซื้อสินค้าแล้วก็ได้คะแนนกลับมานะครับอันนี้นะครับแล้วก็ Offer Wall นะ HM เนาะก็ประมาณนี้แล้วก็ Shop อันนี้คือเป็นการซื้อเนาะก็คือเป็นการซื้อสินค้าแล้วก็ได้ cashback เข้ามานะเราก็ไม่ต้องทำตรงนี้หรอกนะเพราะมันต้องเสียตังค์เนาะส่วน Play Game ก็คือเป็นการเล่นเกมไปที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับตรงคลิปไปเนาะเราก็เลือกเกมที่เราสนใจ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผมนะ Give away นะครับก็คือเป็นในส่วนของการได้รับ winner อะไรสักอย่างตรงนี้ผมไม่เคยเล่นเนาะ Free in try Give away นะครับตรงนี้เนาะ แต่มันให้คะแนนเยอะมากทุกคนนะ ตรงนี้นะครับ เป็นการลุ้นรางวัลหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายคือเมนู redeem คือเมนูของการถอนเงินนั่นเองนะครับ เราสามารถถอนได้ผ่าน paypal นะ ที่เราสามารถถอนได้ผ่าน paypal ขั้นต่ำอยู่ที่1,000 คะแนนนะครับ เท่ากับอยู่ที่ 1 ดอลลาร์นะครับ 1,000 คะแนนเท่ากับอยู่ที่ 1 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็ใช้คะแนนตรงนี้แล้วก็เลือกเหรียญ US ดอลลาร์แล้วก็ใช้อีเมลที่เป็นอีเมล paypal แล้วก็กดคำว่า confirm ไปนะครับ ส่วนใครที่จะถอนเป็นคริปโตเคอเรนซีนะ ก็เลือกตรงนี้ไปก็เหมือนกันเลยนะผมต้องใช้อยู่ที่ 1,000 คะแนนเช่นเดียวกันเนาะ 1,000 คะแนนตอนนี้เท่ากับอยู่ที่ 0.00006061 BTC นะก็กด point ตรงนี้ไปแล้วก็มีค่า transfer fee อยู่ที่ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1%นะ กดแล้วก็ใส่อีเมลน่าจะเป็นอีเมลของ Coinbase หรือเปล่าตรงนี้นะ เพราะว่าเขาให้เราใส่อีเมลเขาเขียนว่า on your BitPay นะ account ก็คือต้องใช้ BitPay account ในส่วนนี้เนาะในการที่เราจะรับ BTC นะครับ อันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ